อืม
อ๋อ
มีเสาวัสัน น่าจะเป็นช่วงต้นเกม วางแบบนั้นอะ เหลือห้าตี้แล้วอะไม่ต้องทำอะไรเลย เรียกเลยนะ
เรียกเลยเรียกเลยเรียกตอนนี้เลย
นู่นนัวกันตรงนู้น เรียกแหละ
โอ้
โดดเรามาลงนี้
นี่แหละ
We'll find something good here.
ถ้า ถ้าเก็บแล้วชุบมาได้เรื่อยๆก็จะชุบได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละ จนกว่าจะไม่มีเครื่องให้ชุบ
I bet we'll find something good here.
โดดเรามาในนั้น
เฮ้ย
เกมนี้ไม่มี fall damage นะ เผื่อเพื่อนแบบใจหายใจคว่ำ
ปืนอยู่แต่ของแต่งอะไรหาย
I see someone over there.
ของแต่งกระสุนหายหมด
หลังมาเทน ใช่ป่าวะ
หลังไหน
ด้านข้างเหรอ เสียงสไลด์ด้านข้างเหรอ
ไม่มั่นใจ
ได้ยินเสียงสไลด์อยู่เหรอเมื่อกี้ เข้าหูปาดเหรอ อุ้ย
อืม
ของดี ทิ้งเลย
อืม
ยิง infinity
Let's make ourselves only the best for my friends.
กระสุนอะ
หลัง
ต้องเอาหลังก่อนป่ะ
หลัง
Enemy over here.
หลังมา
เอาปะล่ะ
We've got a minute until the ring closes.
รอดูอยู่
If you
อิชิ อะไรอ่ะของตัวอะไร
มันมีใครบ้างวะน่ะ เขาก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยว
ตัวอะไรอ่ะ
ยังแยกไม่ออกอุ้ยระเบิดเทนระเบิดกระดิ่ง อุ้ย อุ้ย
แม่งเอ้ยมันมีโล่ อุ้ยอะไรตัวนี้
อืม
Ring closes in thirty. We should get moving.
Oh my gosh
อุ้ยอุ้ย อุ้ยโดนสแนร์
Recharging my shields.
มันเป็นรีกอก่อน
อืม อืม ยิงของมาทิ้งอะไอ้นู่นมันแรง
โอ้
Cracked an enemy shield.
น็อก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 หนึ่ง
อืม ว้า
อยู่ในห้องเดิมอยู่ในห้องเดิม
เอาเกาะเอาเกาะไปเอาเกาะไปมา
เฮ้ยมันโดนอีกตู้ยิงเหรอ มันโดนตียิงโดนตียิง
เออเดี๋ยวจริงไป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 วิ่ง
ไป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  เราไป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 
อีกตีหนึ่งวิ่งวิ่งวิ่ง
เราไปเราไปเราเข้าวงเราเข้าวง
เพื่อนเอาควันยิงลงพื้นกันเลยก็ได้นะ
วิ่ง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 
โหจะทันไหมน่ะวงแรงด้วย
ทัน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 
เอาควันเอาควันยิงลงพื้นเรื่อยๆได้เพราะว่าตัวน่าจะ ไว้หนี
We made it to the top three.
เร็ว ที่สุด
Popping the chimney.
Recharging my shields. One sec.
เราก็รอเก็บอีกตีหนึ่งก็ได้เนี่ย
เนี่ยเนี่ยของเต็มเลย
Shield battery here.
เก็บของเก็บของได้นะ
Shields a recharge.
เนี่ยเข้าวงแล้วแต่วงข้างหลังน่าจะตามมานะ
หน้าข้างหน้าข้างหน้ามีสองตี หมดแล้วมั้ง ข้างหน้าสองตียิงกันอยู่อะ
I should recharge my shields.
อันนั้นมันจะทำให้เกาะเต็มกับไอ้อันเต็มเลย
เขาไปดู ร่วงหนึ่ง ต้องเอาอ่ะเนี่ย
รีเลือดก่อนรีเกาะก่อน
Recharging my shields.
เขาจะมีอันติกันไม่รู้ มันกำลัง นัวกันอีกตีหนึ่งอยู่ เพื่อนเพื่อนมีอันติไหมอะ
เพื่อน เพื่อนชิดเลย
โยนลงตรงนี้เลย
เฮ้ยมีข้างบน
ใช่หน้าเขาแค่
อยู่นะ
Quick, here.
กดค้างที่กำแพงมันปีนได้นะกดกระโดดค้างที่กำแพงอ่ะ มันจะปีน น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เวทอะที่ว้าเวทอยู่เนี่ย
มันวาร์ปลงมั้ง
ฆ่าตายฆ่าเลยมัน
เวทเวทหาย
เขาไม่รู้ว่าข้างหลัง จะตามไหมล่ะ เขาก็ไม่กล้าตามมามันรู้ที่ว้ามันอยู่ตรงเนี้ย
ไม่มั่นใจ
อ๋อที่ว้าอยู่นี่ แล้วตัวมันไปไหนวะ
ใครรีเกาะใครรีเกาะ
ไม่รู้เขาไม่ได้รีเพื่อนเพื่อนเขาไม่ได้รี
มีคนรีเกาะมีคนรีเกาะ มีคนรีเกาะข้างหลัง
ใครที่เกาะแสดงว่าอยู่ใต้ตีนอะเด็ก
มีคนรีเกาะแถวเนี้ยได้ยินเสียงอยู่
ใต้ตีนอะสิ
นั่นปะ
Get ready. There's an enemy close by. My ammo is low.
นั่นไงจริง ด้วย
I should loot some more fuel.
ยิงยิงยิงมัน เอาไปเอาโล่ไป
ไปไหนแล้ววะ
มันคือเวทอะอย่าถามเขาอยู่ในบ้าน อีกคนมันหายไปไหนวะอีกตี้หนึ่งอะ
หายไปเลยวะ
Recharging my shields.
เสียงมันอยู่ที่นั่นแหละมันอยู่ใต้ตีนแถวๆนี้แหละ
เดี๋ยวอะไรฮะ
เสียงเพื่อน อาจจะงงๆหน่อยนะ
I see an opponent over there.
มีใครก็ไม่รู้ยิงอะไรตรงนั้นไม่รู้อะ
I've chosen an upgrade.
รอ นัวก่อนก็ได้มั้ง
Skill is the best accessory.
อืมเดี๋ยวรอ
Spotted an enemy.
อยู่ในบ้านนั่นแหละ
Shop's open. For V I Ps only.
ขึ้นมาชั้นบนมารีกระสุนได้
We're already inside the next ring. Good strategizing.
หึ
รอรอวงสุดท้าย
เรา
Nice choice.
เราได้เปรียบ นะเนี่ย
You got good taste.
เพราะว่ามีคนนึงเหลือตีนึงมีอยู่คนนึงและอีกตีนึงไม่เห็นเลย น่าจะคนเดียวหมด อาจจะ
ระวัง
ได้ไง
I see an opponent over there.
หนึ่งคน
เห็นอะไรกันอะ <laughs>
<laughs> เห็นเห็นเห็นมด รอ รอดีกว่า
รอก็ได้มันต้องเข้าวงป่ะ
เพื่อนยังไม่เห็นเลยฉันเห็นแล้วเกมนี้ตาต้องดีหน่อยนะ ตัวตัวมันเล็ก
เฮ้ยนี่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 เอาบอกไม่ได้อ่ะมันตรงเอ่อขวาขวามือ
กด F กด F กด F กด F
กดตัว F กดตัว
เนี่ย
F เหมือนมีคนจะชาร์จเราคนนึงเนาะเดี๋ยวเดินไป
ใน
ไปกันไปไปไปนี่มานี่มานี่ขอเสียงมาฝั่งนี้
นี่ว่า เนี่ย
อืม
โอ้ตัวอะไรนะ
ตัว F ตัว
กด
F ปิง
F
ตัว F
แต่มุมเราเหมือนยังไม่ค่อยดีแล้ววะ
มันเป็นตัว มันเป็นตัว E อ่ะ
อะ ทำไมเปลี่ยนไปหมดเลยวะ รอ
เฮ้ยกระจกกระจกเพื่อน
อันนั้นกระจกกระจก
<laughs>
<laughs>
กลับดีกว่า
กลับจะดีเหรอ
เพราะฝั่งนั้นแล้วโดนยิงฟรีเดี๋ยวเขาอยู่นี่ก็ได้ เดี๋ยวเขาดักอยู่นี่
อุ้ยเวท
อุ้ยเชี่ย
ใช่ฝั่งนู้นก็ยิงฟรีเห็นว่าถึงไม่อยู่ไง โอ้ my god กูรอดได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยว เขาจะโดนบีบแล้ว ตัวเขามี skill passive ด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เวลาโดนยิงเฉียด โดนวงแรงนะ
ไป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 มาดิมาดิมาดิวงแรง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 โอนมา
โอ้โห
Enemy there.
เอ่อใช้ยา
โอ้โหเชี่ย อ๋อแพ็กเกจร้อน
มีคนจะล้อมเราแล้ว
กดเลขสี่ครั้งเลือกของได้
Recharging my shields. One sec. forty-five seconds until ring close, mga kapatid.
ใช่มันล้อมเราละ
อุ๊ย
ระวังระเบิด ระเบิดไฟแรง
อีกที่หนึ่งอยู่ไหนวะไอ้เชี่ย
เนี่ยอยู่ข้างเขาเนี่ย
เวทเวทจะทำอะไร
อุ้ยแคก จะชาร์จบ้านเราอะสิ อืม
ไปนู่น
มีตรงนั้นคนหนึ่งเด้อ
เวท ในบ้านนะคนหนึ่ง
แม่งเอ้ย ยิงไม่ได้สิ
มันก็สไน
อยู่ไกลๆนู้นนู้น
เพื่อนระวัง
เอาก่อไปเอาก่อไป เขาโดดลงแล้วนะ
วงเราจะโดนบีบแล้วโดดลงเลยเพื่อนโดดลง มาอยู่บนหัว
มุมแย่ว่ะ ก็แตก
เฮ้ยมันจะน็อก มันหนีแล้ว
วามหนี
เฮ้ยในรถในรถมี ก็แตกก็แตกโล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 
ร่วงหนึ่ง เฮ้ย ขอรีเกาะแป๊บนึงเฮ้ยแจ๋ว
ลงอีกหนึ่งหมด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 
เออแต่เพื่อนแต่เพื่อนสามารถยิงเกาะแตกได้นะเทน
โคมโคม
คมคมไง
โคมเอาไว้ต่อยเพื่อนได้ต่อยเพื่อนได้ต่อยเพื่อน
แต่เพื่อนยังงงอยู่